สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินมาแจกแนวทางเนาะ2ตัว3ตัวนะคะอ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่โปรแกรมรวมโชคนะคะเพื่อนๆโอ้หวยรัฐบาลมันใกล้จะออกแล้วเนาะแอดมินก็เลยรีบมาทำคลิปนะคะเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกหรือผู้ติดตาม หลายๆท่านนะคะเนาะ อ่ะโอเคนะ ตอนนี้เราอยู่สูตร 527 นะคะเพื่อนๆใครมีโปรแกรมก็ลอง test สูตรนี้ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะทำการ test นะตั้งแต่วันที่ 1 มีนานะจนถึงปัจจุบันนะคะเดี๋ยว test ให้ดูแล้วก็จะแจกแนวทางนะคะสูตรนี้เนี่ยงวดที่แล้วเข้า 09 เนาะ ใครมีโปรแกรมแล้วตามสูตรนี้ก็น่าจะเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แนวทางงวดนี้เนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะคะก็มาลุ้นกันเนาะ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวแอดมินกรอกสถิติเนาะ818นะคะ8188 94นะคะ2ตัวล่างออก54นะคะ อ่ะเราได้แนวทางเนาะสูตรนี้เนี่ยนะคะเป็นสูตรคำนวณนะคะ3ตัว2ตัวนะคะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้แอดมินกรอกสถิตินะลงในช่องสีแดงนะคะ ผลที่เราได้นะ2ตัวนะคะ ถ้าคุณถอดออกมาเป็นชุดวินเนี่ยคุณก็จะได้วิน6 3 2 1นะคะ6 3 2 1นะ ถ้าคุณเอาไปวินเนี่ยคุณจะได้32แล้วก็63นะคะ2ตัวเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ นะคะถ้าคุณถอดนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ถอดนะคะก็คุณก็จะได้2ตัวบนนะก็คือ63นะคะตามตารางที่โปรแกรมคำนวณ3ตัวออกอะไร5 6 3ตรงนี้นะคะ3ตัวก็เข้า2ตัวบนก็เข้านะถ้าคุณวินเนี่ยคุณจะได้32ด้วยนะคะเนาะก็จะเข้า2ตัวล่างด้วยนะคะอ่ะโอเคนะอันนี้เราแตก2ตัวและก็3ตัวนะคะอ่ะทีนี้ตามต่อนะ757นะคะ757 563เนาะ563 2ตัวล่างก็32นะคะ อ่ะ5 7 5 5 6 3นะคะเรามาดูกัน งวดถัดมาไปเนาะอันนี้นะคะกรอกผล ลงในสีแดงตรงนี้2ตัวเข้าอะไรนะคะ2ตัว เข้า7 8 8 7ตรงนี้3ตัวอะไร6 7 8นะคะอยู่ในตารางนะตำแหน่งนี้พอดีเลยนะคะตำแหน่งเดียวกับงวดที่แล้วนะคะ ก็แตกนะคะ2ตัวบน3ตัวนะคะอ่ะโอเค2เด้งนะคะ อ่ะทีนี้ตามต่อนะคะ669เนาะ 669 นะคะ 687 นะ 2 ตัวล่างออก 36 นะคะ อ่ะทีนี้ผลออกอะไรนะคะ ผลออกนะคะ เข้า 2 ตัวบนเนาะ 27 ตรงนี้นะคะ 85 ไม่เข้านะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า 3 ตัวเข้าหรือเปล่า 227 นะคะ อยู่ตรงนี้นะ 227 อยู่ตรงนี้นะคะ 3 ตัวเข้านะคะ 2 ตัวเข้านะคะ อ่ะโอเคนะ ก็ตามต่อสูตรนี้ได้เลยนะเพื่อนๆแตก 2 เด้งนะจ๊ะ เหมาะกับการเล่น 2 ตัวบน แล้วก็ 3 ตัวนะคะ 266 นะคะ 227 นะ 2 ตัวล่างก็คือ 85 นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน เข้าไหมนะคะ อันนี้กรอกสถิติลงไปนะคะ งวดนี้เนี่ยนะ 2 ตัวเนี่ย ถ้าเน้น 2 ตัวเนี่ย ไม่เข้านะคะ แต่ถ้าคุณวินเนี่ย 832 นะคะ คุณจะได้นะคะ 833 เข้า 3 ตัวบนเนาะ แล้วก็เบิ้ลตัวมันเองก็คือ 88 นะคะ คุณจะเข้าตรงนี้ แต่ถ้าคุณซื้อตามตารางสีเหลืองคุณจะไม่เข้า แล้วเรามาดู 3 ตัวซิเข้าเปล่า 3 ตัวเข้านะคะ อ่ะสรุปแล้วนะคะ ถ้า ไม่ตามเบิ้ลก็ไม่เข้านะ แต่ถ้าคุณตามชุดเบิ้ลวินเนี่ย คุณก็จะเข้านะคะ ส่วน 3 ตัวเนี่ยแตกนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ในตารางนะ อ่ะโอเค แตก 3 ตัวนะคะ อ่ะโอเค ไปกันต่อนะคะ 2 1 3 3 8 8 นะคะ 2 ตัวล่างก็คือ 06 นะคะ อ่ะทีนี้งวดถัดมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้กรอกในตารางนี้เนาะ เวลาคุณได้โปรแกรมเนี่ย คุณก็ฝึกทำนะคะ แบบที่แอดมินทำนะ โปรแกรมสามารถใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์ iPad iPhone แล้วก็ Android บนมือถือทุกรุ่นนะคะ ขอแค่มี Microsoft Excel นะ รองรับนะคะ ยังไงก็ใช้ได้นะคะ สุดท้ายมานะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยน้องเข้า 09 ตรงนี้นะคะ เข้า 09 ตรงนี้นะ อ่ะ 3 ตัวเข้าไหมนะคะ 3 ตัวไม่เข้านะคะเนาะ แต่โปรแกรมคำนวณได้ 409 และ 509 อู้เสียดายเนาะ ไม่เข้านะคะ เข้าแค่ 2 ตัวบนนะ อ่ะ โอเค แตก 2 ตัวบนนะคะ แนวทางนะ เอาไว้ลุ้นนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เล่นบนนะ ส่วนใหญ่น้องแตกบนนะ สังเกตดู 5 1 2 5 1 3 0 9 เนาะ แล้วก็ 87 นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ 72 ก็น่านะ 72 อาจจะมาบนนะคะ แล้วก็ 21 อาจจะมาล่างไหม ไม่แน่ใจนะคะ โอเคนะ หวยรัฐบาลนะคะ หวยรัฐบาลนะ ไม่รู้ว่าตรงกับอาจารย์ท่านอื่นหรือเปล่านะคะ ลองไปเทียบดูนะ เขียนผิดนะคะ วันที่เดือน 5 68 นะคะ ก็ 2 ตัวเนาะ ตาม 73 72 23 22 นะคะ ส่วนชุดวินเนี่ยก็จะได้ 7 3 2 นะคะ 7 3 2 อ่ะ ถ้าคุณจะเล่น 3 ตัวก็มีในชุดตรงนี้นะคะ ตรงกันเลยนะ 7 3 2 ก็อาจจะมาเบิ้ลก็ได้นะคะ ไม่แน่นะ อ่ะ ส่วนใหญ่มา 2 ตัวบนนะ ส่วน 3 ตัวเนี่ย เพื่อนๆก็ตามในตารางสีเขียวตรงนี้นะคะ เนี่ย ตามในชุดตารางสีตรงนี้นะคะ ตามในชุดนี้ วิน เดี๋ยวเขียนใหม่ 7 2 3 นะคะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ 527 นะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็ไปเทสดูนะคะ ก็เทสให้เพื่อนๆดูนะคะ ทั้งหมด 5-6 งวดเนาะ ก็แตกนะคะ แตกนะ 100% นะคะ ก็เทียบเนี่ย เทสให้ดูกี่งวดแล้วมันแตกหมดนะคะ อ่ะ โอเคนะ ชุดวิน 723 นะคะ อันนี้เป็นสูตร 527 นะคะ เพื่อนๆ ก็ลองเล่นดูนะ ตามดูนะคะ เผื่อฟุกแตกนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วย บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ร่ำรวย มีเงินมีทองนะจ๊ะ บ๊ายบาย